เอาละคุณก็มาอยู่ในเกม fr legend อีกแล้ว ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมได้มาทำอีกรอบหนึ่งนะ ช่องของผมก็มีเนียมสีฟ้าตามเช่นเคยนะ ซึ่งผมได้ไปมี mod ตัวนี้มาแล้ว นี่ mod ตัวนี้มันจะเป็น mod ของรถนะ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปอีกนะครับ ก็ mod เนี่ยมันเป็น mod ที่ใช้ในการอัปเกรดรถและทำให้รถมันมีความรู้สึกได้โดยการที่รถมันเด้งได้ด้วยนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเอานี่ออกไปก่อน ดูรถสิครับ รถเด้งได้อะนี่ขีดสีครับ ฮะ เลิกทำก่อนที่มันจะบั๊กดีกว่า ก็ mod ตัวนี้ก็บั๊กแค่สามบั๊กเอง ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไปข้างล่างคลิปนี้ โอเคนะ มาเข้าเรื่องกันเลย ซึ่ง อ่า อีกแล้ว ขอโทษทีครับ ขอโทษที เกมมันบั๊กบ่อยครับ นี่แหละ ไอ้บั๊กตัวแรก ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ YouTube อย่าแบนกูนะ ก็มันเป็นเรื่องแค่นิดหน่อยเอง นี่นะ เดี๋ยว รอมันดาวน์โหลดอันนี้สิก่อน ก็ นี่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะดูตัวรถคร่าวๆก่อนนะที่เขาผู้สร้างคนหนึ่งอ่ะเขาได้สร้างไว้ ก็นี่คือตัวแรก ใครรู้ก็ฝากมาบอกด้วยนะว่านี่รุ่นอะไร ผมก็ไม่รู้เลยแหละ มันคือรุ่นอะไรนะ ถ้าใครอยากตอบก็ในคอมเมนต์ได้เลย นี่นะ ก็น่าจะเป็นเฟอร์รารี่นะ ไม่แน่ก็บากาต้า ไม่รู้เลยบากาต้าคืออะไร อันนี้เบนซ์หรือเปล่า ใครรู้ฝากบอกในคอมเมนต์ด้วยครับ แล้วก็เขาผลิตอีกคันหนึ่งก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้คล้ายๆตรงตามแบบเลยนะ นี่ นอกนั้นก็หมดเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าเรื่องเกมเลยแหละ เดี๋ยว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 ก่อนเข้าเรื่อง ยางผมเหลือศูนย์อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ลูกรักนี้ไป เอ่อ นี่เรียบร้อย มา ไปเล่นกันเลย เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เกมนี้ก่อน โดยการที่ผมจะพาไปดูแมปนี้ที่เขาสร้างขึ้นไว้นะ ซึ่งแมปเนี้ยคุณอาจจะคิดว่ามันปกติเว้ย แต่มันไม่ได้ปกตินะ ถ้าถามว่ามันไม่ปกติยังไงเหรอ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองว่ามันไม่ปกติตรงไหน ผมจะพามาดูช่วงคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็ถ้าคุณโหลด mod นี้มาแล้ว คุณจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง เขาจะไม่โปรเงินให้คุณที่เงินไม่จำกัด เขาจะไม่ให้คุณเด็ดขาด แต่ถามว่าถ้าเป็นใครก็ถ้าเป็นบางคนก็จะเป็นคนนักสังเกตหน่อย เขาก็จะเห็นว่าตรงตังของผมทำไมมันเยอะจัง ผมรวม mod ครับ ตอนแรกกับ mod ของผมมามันตังไม่จำกัด มันก็เลยมาใส่ mod นี้ปั๊บมันก็ติด มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังเป็นบั๊กของ mod นั้นอยู่ แล้วมันก็มาติดกับ mod หนึ่งอะ mod นี่แหละ ก็นี่คือเมืองที่ผู้สร้างคนหนึ่งเขาได้สร้างไว้นะ เมืองเมืองนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลย แต่แน่ๆนะ มันก็โคตรจะสะดวกสบายแล้วก็โล่งไปนิดหนึ่งเพราะมันไม่มีต้นไม้เลย มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมืองเมืองนี้ ไอ้เมืองตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่ผมกดไว้นี่ เมืองตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อน ไอ้แก้ว ตื้อตื้อ เล่นแกล้งเล่นครับ ซึ่งถนนโคตรไกลเลยครับ บอกให้ อ๋อ จริงๆด้วยครับ มันต้องต่อมาอีกตั้งแต่ตอนแรก คือ นี่ จะพาไปดูเมืองเมืองนั้น เพื่อนี่ไงพาชมครับ พาชม อยากมีสเต็ปด้วย เด้งขึ้น เอ้า ไม่เด้งครับ นี่ ไม่ต้องทำอะไรมาก กระโดดขึ้นกระจก เออ แล้วก็ต้องรอมันลงอีก อ่ะ เมืองเมืองนี้ก็ประมาณนี้แหละ มีถนน มีทาง มีอะไรต่างๆ มา เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นน่ะ ไอ้ตรงชิงช้าสวรรค์นั่นน่ะ มันจ้าซะเหลือเกิน ไอ้ชิงช้าสวรรค์ตรงเนี้ยมันแค่ภาพคนผู้สร้างเขาสร้างขึ้นไว้นะ มันไม่มีอะไรด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าใครที่เคยเล่น จี ที เอ เขาจะจำได้ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไร ซึ่งมันเป็นที่จุดชมวิวอะไรต่างๆนี่แหละ ใน จี ที เอ ก็มีเหมือนกันนะครับ มา ก็พาชวด เอ่อ ทัวร์ชมเสร็จแล้วครับ มาดูในเรื่องของ mod ตัวนี้บ้าง มา อย่างแรกเลย ถ้าจะใช้ mod ตัวนี้ก็กดมาตรงนี้ กดเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนยางเป็นยางให้มันยางเหลือศูนย์เลยนะครับ ก็มาตรงนี้ ด้านนี้นะ ปกติถ้าใครเคยเล่นมันก็จะประมาณนี้แหละ อืดๆเลย ซึ่งถ้าใครใช้ mod ตัวนี้ก็จะดีหน่อย ไอ้นี่คือไอ้ตัวทำให้มันทะลุได้นะครับ เวลาผม พูดยังไงวะ ผมไปชนมันก็จะทะลุได้นะ ไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่าเปิดไปก่อน อ่านะ ก็ไอ้ที่ทำอย่างแรกอันนี้ความเร็วรถนะ เอ ไอ ที่เกมตัวเกมเขาให้มีอยู่แล้วมันก็เป็นได้เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่วิ่งอย่างเงี้ยดูนะ รอนี่อีก เนี่ยถ้ากดตรงเนี้ยมันยังไม่วิ่งอีก ผมแนะนำกดเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าได้แล้ว นี่โคตรลื่นอ่ะ บอกให้เลย โคตรลื่นอ่ะ โอ้ยตกแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะแบบ drift โชว์ครับ drift โชว์ อันนี้เว้ย drift โคตรเท่เย็ดเคเอาเรื่องจัด แล้วก็ตกแบบเช่นเคยครับ ก็ไอ้ mod ตัวเนี้ยมัน เป็น mod ที่คนในสมัยใหม่ที่เขาชอบเล่น fr legend เนี่ยเขาจะชอบใช้ mod ตัวนี้ไปลงคลิปต่างๆได้เลยอุ้ยนะ ก็อย่าทำให้ mod bug เยอะนะ ก็มันจะเด้งจากเกมอัตโนมัติเลย เพื่อในการกันไวรัสเข้าเครื่อง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ตกแบบปกตินะ mod ตัวนี้มันแบบโคตรลื่นอ่ะ ถ้าใจควรนะดีโคตรลื่นเลย ทะลุด้วย ปกตินี้ทะลุไม่ได้ครับ แต่ผมใช้ mod ทำให้มันทะลุได้ มา มาดูในฝั่ง เอ ไอ บ้าง พวกเราปรับไปแล้วนะ ดูความเร็วของ เอ ไอ เนี่ย นี่อ่ะ ยิ่งไวกว่า The Flash อีก แล้วก็บักแล้ว ตกคลองไปตรงนู้นหมดแล้วครับ โอ้ น่าสงสาร แล้วผมก็ตกเกือบตกไปอีกคนนึงแล้วก็ อุ้ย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 ยังไหวยังไหวยังไหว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 อยู่ไหม Are you running? รถมันหมุนโคตรเลย มาดูในฝั่ง เอ ไอ ที่มันในบัตรพังครับ อัดโดดข้ามแล้วก็ตกแมป เอ ไอ มันก็จะเป็นตามที่ผมทำเลยนะ เออเป็นบั๊กอีกแล้วนะ ก็มันก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะ ขอให้สนุกกับเกมเกมนี้ บ๊ายบาย